ก็เลยนะแต่คิดในคือเพลง เป้าเสิร์ชที่สองแล้วทุกคนครับเบรกสองแล้ว สุดยอดนะ มานั่งหน่อย อันทำความสะอาดเลยไอ้หมีก็ ได้ออกมา
I'm gonna make her crazy. This is the crazy colleague of work.
<laughs> สะดุดตัวนี้เลยปตต้นน่ะ Is the werk, heb niet gezien.
It's a life, life.
Nee, dat is geen live. Dat is uh, gewoon video te maken. มึงดูผมผมเผา ทุกคนคะขอตรวจขออภัยเด้อ มาถึงเวลาแล้วนะคะเบรกนะคะกาแฟฟรีนะคะทุกคนอยู่หมองเฮ็ดงานกาแฟฟรีเครื่องดื่มฟรีนะคะ มีแต่พวกเอ่อ พวกโค้กพวกกันเป๊ปซี่พวกหยังนี่เราต้องได้ซื้อเอาเท่าใดก็บาทเก้าสิบหรือเก้าสิบเซน เก้าสิบเซนอยู่บ่หญิงลีประมาณจำนั้นเนาะ นั่นล่ะ บ่รู้บ่เคยกินโค้ก เมื่อวานเมียก็อากลากมื้อนี้ก็สิเมียอากลากคือเก่านะคะพยายามสุดๆอย่าดึงแห้งหลาย <laughs> เดี๋ยวตกแรงแรงลงจริงล่ะมาทุกคนค่ะนี่แหละค่ะเบรกช่วงสุดท้ายขนมนี่เอามาเองนะคะบ่ได้ซื้ออยู่ในออโตมัตนะคะ บ่คิดหยังมากมาย ในเรื่องการเรื่องงานนี่ก็เฮ็ดต่อไปนะคะสู้แบกมันไปแต่ละมื้อ หลายหรือน้อยก็ คือจั่งว่านั่นล่ะ เฮ็ดไปเท่าที่เราเฮ็ดได้นะคะทุกคน บ่หยังดอกถ้าบ่เฮ็ดงานอยู่ ตอนนี้นะคะ ในช่วงระหว่างโควิดนี่ก็คนตกงานก็หลายหลายนะคะเราสิหางานใหม่นี่ก็ยากพอสมควรเดะ ถ้าผู้ใดยังอันนี้อยู่ได้เนาะก็อยู่ต่อไปทุกคนค่ะงานเก่าก็ดี เพราะหยังสวัสดิการของเขาเดะค่ะ ส่วนหลายนี่เขาก็สิจ่ายเราถ้าเรายังเฮ็ดงานต่อไปเรื่อยๆเนาะแต่ถ้าเราบ่ได้เฮ็ดงานต่อนี่ก็เออเว้าถึงเรื่องสวัสดิการบ่พอเนาะค่าอยู่ค่ากินเรานี่ล่ะจักสิไปเอาทางใดมาใช้จ่าย กาแฟก็ร้อนกินหลายก็บ่ได้ลวกปากโพงก่อน มาค่ะ เอานี่ล่ะ ง่ายๆนะคะ ข้าวน้ำถ้าไปกินอยู่เรือน ได้หยังมากิน จั่งใดก็สู้ๆเด้อทุกคนเฮ็ดการเฮ็ดงานทางเมืองนอก เมื่อยแหน่แต่ค่าครองชีพเขาก็สูงแหน่คือว่าล่ะ เฮ็ดได้ก็เฮ็ด ส่ำที่เราเฮ็ดได้ล่ะ หมู่พวกก็มาเหลียวเบิ่งเธอคุยกันกับไผพะนะ <laughs> คุยบ่โดนนะคะทุกคน มีเวลาบ่หลาย
นั่งเลย
มามามาไปเอาเก้าอี้มา หลานก็มา
เหมือนไข่ต้ม
นั่นไงนะหน่อยเพิ่งอุ่น
ไก่เลย
อุ่นอาหาร
นะ
เออ
ต้มไก่
อืมหอมเหมือนต้มไก่เลย
หนูหิวข้าวละสิ <laughs>
ไก่
ม้วนสุกแล้วนะคะทุกคน
น้าบ้านหมิวไปไหน
ก็คือว่าอย่างหนึ่งแหละ ทำงาน
เดินออกมาพร้อม
ย่า
หัวฟู
กัน
หนูบอกหนูบอกสมเด็จบอกว่าให้ไปฉีด
อ่า
ตรงตรงข้างๆซีสองใหม่เพราะว่า
คุยเรื่องงานกับคนนะคะ
มัน
หัวจุกมันอยู่กับพี่อ่ะอยู่กับน้า
เนาะ
เจ้าพี่หรือเจ้าน้า
ทั้งสองอ่ะ
เพราะว่าใช้หัวจุกแล้วอ่ะน้ำมันกระเด็นข้างๆแล้วเฮนริกอะแกให้คนของแก ไปเอ่อเปลี่ยนอันนั้นใหม่ ที่เสียบอ่ะ แล้วมันแล้วพอแกเสร็จแล้วอ่ะมันไม่ได้ไปฉีดใหม่
ตรงที่สองใช่ไหม
อืมหนูก็ไปฉีดใหม่
ไอ้ที่ตรงตัวเองจะเอามาอมเบาเบิ้ล
โอ
เดี๋ยว้
ยมันดูสกปรกปะสกปรกมันเจ้า เบิ่งเอาโลด อ้าวยังยังออนแอร์อยู่ไม่เป็นไรคุยไปคุยไปไม่เป็นไร
เขาคุยคนเดียว เขาคุยคนเดียว
ไม่บอก
โผ
ทำงานไปด้วยเอ้าจะเป็นไร
โผล่หน้าหล่อๆไปนะ
นี่คือคุยเรื่องงาน โผล่หน้าหล่อๆไหมล่ะ จะให้น้ำค้างดูในในคลิป <laughs> น้องนุ่งนะคะ อยู่เฮ็ดงานนำกัน แล้วก็เอื้อยมาเปามาเบรกพร้อมกัน
ขนมปังอะไรอ่ะ
ไม่รู้แต่เสียบ
บอก
มันไม่กินขนมเบิร์นน่ะ มันกินแต่ไว้
เนาะ
น้ากินแต่วิ
เออ
Bruin is gezond, hè?
เออนั่นแหละก็ยังว่าอยู่ มันมีกากอาหารเยอะแยะ
อืม กากอาหารคืออะไร
สำหรับอิหยังที่มันผ่านมานะคะ
กากไอ้นั่นแหละกาก
บอกง่ายๆโลด โดยเฉพาะเรื่องราวที่
กากสารอาหารน่ะ
คนใส่ร้ายป้ายสีเราหรือว่า
พวกไดเอทไง เออมันดี
เฮ็ดอิหยังบ่ถูกบ่ควรนะคะ
อ๋อหนูไม่รู้ว่าไดเอทหนูเห็นว่ามันน่ากินดีหนูก็เลยเอามา
หมวยขอตัดผ่านกับเรื่องนั้นเพราะว่ามันโดนแล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
นะบอก
เราก็พยายามประคับประคองเรื่องชีวิตของเรานะคะ
กินกับอันเนี้ย
เฮ็ดงานทั้งที่ก็หนักพอควรแล้ว ยังสิมาแบกหามเรื่องภาระของผู้อื่นบ่ไหวนะคะทุกคนคะ แต่เหตุการณ์เฮ็ดงานแต่ละมื้อนี่ก็ตาลอย ไปฮอดเรือนนี่บ่ได้นอนเลยเดะ เฮ็ดกินแล้วก็ยังตาลอยเฮ็ดหม้อกวากมาแกกอยู่ มันนอนบ่ได้เดะทุกคนมันหนัก กับเครื่องอยู่ทางนี้มีแต่อีนอกเนาะ อยู่ทางอยู่บ้านเราก็เรียกเหล็กเหล็กเหล็กอะไรอะก็อีนอกนั่นแหละ
ไม่เคยได้ยิน
ไม่เคยได้ยิน เอาแล้ว
กินหรอก
นี่คือคุยกับเด็ก เขาเรียกว่าลูกครึ่งใช่ไหมหรือลูกเขิง เอาใหม่สิ <laughs> เสียงก็มาได้นะคะ แต่ว่าหน้าตาบ่โชว์เด้อค่ะ เพราะว่าบ่อยากโชว์นั่นเองนะ เขาอายเนาะ เมื่อคิดแต่ว่าคุมื้อนี้มันมีความจำเป็นแล้วก็สำคัญมากๆถ้าเรามีงานเฮ็ดเนาะทางนี้ ถ้าเฮ็ดได้ก็เฮ็ด เจ็บแหน่ยังว่าข้างนี้ผ่านแล้วข้างนี้รู้สึกว่าสิมาอีกแล้วล่ะทุกคนค่ะเฮ็ดงานไปเฮ็ดงานมา มาอยู่เมืองนอกอย่าว่ารวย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 อะไรรวยที่น้ำใจนะคะ ใช่ในกระเป๋า <laughs> กระเป๋ากระเป๋ารวยคำเขาบ่ได้ดอกใส่หลายนะคะทุกคนซื้อข้าวซื้อน้ำกินบ่ได้หวงทรัพย์ปานนั้นนะคะ ถ้าเราสิไปประหยัดหลายๆเกินไปก็โอ้ย ชีวิตนี้ก็เฮ็ดอิหยังนำผู้อื่นบ่ได้ สิไปซีเรียสอยู่ตลอด เอาขนมกับน้ำไหมเนี่ย เดี๋ยวสักพักก็ได้ อันนั้นมันขนมปัง มันไม่ใช่ขนมกินเล่น นี่ละทุกมื้อนี่ก็มีตัวนี้ล่ะได้ประคับประคองไปในเฮ็ดงานไปพร้อม ได้หมู่เจ้านั่นล่ะซอยนะคะเป็นกำลังจอกกำลังใจนะคะ พี พี เอฟ ซี ทุกทุกทุกคนเลยเนาะน่ารักมากๆนะคะมาติดตาม แล้วก็คอยให้กำลังใจอยู่ตลอด จังใดก็ตามนะคะเดี๋ยวข้อยก็สิได้ขอตัวแล้วไปทำงานต่อนะคะทุกคนไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะแวะมาทักทายก่อนสิเข้างานต่ออีกเนาะค่ะทุกคนพ้อกันตอนแลงนะคะ
สงสารแม่แต่มาคนเดียวอะ
บ๊ายบายค่ะทุกคน